ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับทางช่องนะครับของเซียนนาดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับมาแล้วนะครับรัฐบาลไทยเจ๊รังนะครับ เซียนนาดีสิ โทรถามแบบสดๆนะครับให้พี่ให้น้องเฮาต่อสายแบบสดๆนะครับ รัฐบาลไทยนะครับของเจ๊รังเพิ่นสิฟันโค้งสุดท้าย ให้พี่น้อง เอฟ ซี สิมาคู่ใดชุดใดเนาะครับเนาะเฮาก็จังค่อยมารอลุ้น รอฟังไปนำกันครับพี่น้องเดี๋ยวเซียนนาดีสิต่อสาย เอาแบบสดๆเด้อครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เอาต่อสายก่อนครับพี่น้อง เอฟ ซี
ฮัลโหลจ้า
ครับสวัสดีครับเจรังครับ
จ้าคือมาเห็นหน้ากันเนาะแบบนี้นะโอ้ยสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สบายดีสบายดี
ครับเจรังผมสิเอารัฐบาลไทยก่อนเด้อ
เอาบอกรัฐบาลไทยก่อนเตี่ย
ครับลาวมันนั่นผมสรุปเบิดแล้วแหม
ได้ได้ค่ะได้ได้ได้
เจรังจังคอยส่งเขามาให้ผมอยู่ในไลน์ต่างหากเด้อลาวเด้อ ผมสิเอารัฐบาลไทยครับ
อ๋อเจ้ารัฐบาลไทยก่อน
ครับผม
ได้ได้
เอาเริ่มเลยเลยครับเด้อเจรัง
อะไรก็ค่ะ
เอาเริ่มเลยครับผมสิเขียนลงแล้วครับผมอัดคลิปพร้อมครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวหนูอ่านออกไปทั้งนอกก่อนเพราะว่าอัดอัดคลิปแล้วเสียงมันดังเนาะหลานเปิดทีวี
อ๋อครับ
เดี๋ยวหนูเข้าไปอีกห้องนึงมันมีห้องลับอีกห้องนึง
<laughs> อย่างห้องลับวงในบ่
งานค่ะห้องลับวงในอีกเดี๋ยวเย็นนี้
ครับ ครับ
อ่าโอเค
ครับ
เพราะว่าหนูอ่านเขียนมาไว้ให้อยู่อันข้างล่างมันเด่นเด่นนั่นนั่นเด่น เด่นหกข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างเด่นหกบ่
แม่นค่ะ
เอามาส้นมาส้นกันครับเถอะเนาะเรียกเด่นหกเนี่ยเอาคือมักแห้งเถอะเนาะบัด เอา
เด่นหกล่าง
ครับเอาบนก่อนครับเจรัง
เอาบนแม่นบ่ค่ะบนบน
ครับ
ให้เดี๋ยวให้ดู เพราะว่าหนูเตรียมมาพร้อมว่าจะซื้อของเก่าพร้อม
ครับ
บนกันเด่น เด่นหนึ่งเด่นเด่นเจ็ดเด่นห้า
บนเด่นเจ็ดเด่นห้าอันบ่
แม่นค่ะ เอาอันนั้นสิบสิบสองคู่นั่งอีกบ่ที่ว่านั่นถึงเขาดีดีนะ
ครับเอาอยู่ครับเดี๋ยวผมสิลงไว้ใต้คลิปครับสิบสองคู่แต่ว่าอยากได้ตัวเด่นก่อน
ประเด็นเนี่ยเนาะ
ครับ
ไอ มันจะมีหนึ่งมีหนึ่งมีเจ็ดมีห้า
บนเด่นมีหนึ่งมีเจ็ดมีห้าอันบ่
ค่ะ
ครับมีหนึ่งนะครับมีเจ็ด มีห้าครับพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเอาเด้อนะครับ
จ้ะ สามตัวมันเท่ากับคู่ใส่กันก็เป็นหนึ่งเจ็ดห้า
หนึ่งเจ็ดห้าติเจรัง
แม่นค่ะ ไอ้เขาเขาตัดเขาอันนี้เลยตัดเลนสามหางไปเลยนะเด้อ
โอ้เอาเลขสองตัวก่อนครับ
สองตัวก็จะมีเจ็ดแปด
สองตัว เจ็ดแปด ครับผม
เจ็ดแปดกับเจ็ดสี่
เจ็ดแปดครับตัวใดก่อนครับ
กับเจ็ดสี่จ้ะ
เจ็ดสี่
จ้ะ
ครับ
มีสองคู่เท่านี้เด่น
เอามีสองคู่เท่านี้
แม่นค่ะ
เอาคือแขนครับแต่
และอันสามตัวก็จะมีหนึ่งเจ็ดห้ามีซ้ำนี่
มีหนึ่งเจ็ดห้าบ่ครับสามตัว
แม่นค่ะ
เอาแขนครับแต่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ หนึ่งเจ็ดห้านะครับเจรัง ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายบ่เจรัง
แม่นแม่นค่ะแม่นบ่บ่ต้องอันนี้ก็คือโค้งสุดท้ายไปเลย
ครับ ครับล่างเลยครับบัดนี้
ล่างแม่นบ่ข้างล่างแม่นบ่
ครับ ครับ
ข้างล่างก็จะมี หกสี่
ล่างหกสี่
หกห้า
เด่น
หกเจ็ด
เด่นหกบ่ครับ
เด่นหกจ้ะ
เด่นหกตัวเดียวบ่
เด่นหกตัวเดียวจ้ะ
โอ้แขนแขนครับมีหกสี่บ่ครับ
หกสี่หกห้าเน้นสุดก็คือหกห้า
หกสี่ หกห้าอ้าวแขนครับอีหลีบันพี่น้อง เอฟ ซี
หกเจ็ดมีสามคู่เท่านี้จะเน้นเน้นสุดๆเลยก็คือหก
โอ้หกเจ็ด
หกห้าห้าหก
หกเจ็ดอันแล้วครับหกเจ็ด
ก็ต้องไปซื้อมันเราซื้อแต่หกห้ากับบ่อันก็ได้
ครับเจ้ามือไม่รับนะครับ หกเจ็ด
จ้ะบ่รับ
เอาเรียกสุดจะคู่ก่อนจะลั่งที่ว่ามันแม่นแม่น
สอง ชุดจ้ะอันที่เคยมันเข้าตลอดนี่แต่ว่ามันหักหลายตัวก็จริงแต่ว่าก็ตัดออกมาคือเก่า
ครับ
เด่นเด่นมันก็จะมี หนึ่งสอง
หนึ่งสองเนาะ
จ้า หนึ่งสาม
หนึ่งสาม
หนึ่งหก
หนึ่งหก
หนึ่งแปดจ้ะ
หนึ่งแปด ครับ
แล้วก็เด่นห้า
หนึ่งห้าบ่
เด่นเด่นห้าก็จะมีห้าสอง
โอ้ โอ้ผมฟังผิดเด่นห้าบ่ห้าสองเนาะ
จ้ะห้าสาม
ห้าสาม
ห้าหก
ห้าหก
จ้ะแล้วก็ห้าแปด
ห้าแปด
จ้ะ เด่นเจ็ดก็จะมีเจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
เจ็ดหก
เจ็ดหก
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดครับ
มีซ้ำที่
มีอยู่แค่นี้
ที่ว่าสิบสอง
มีอยู่แค่นี้มั้งครับ
แม่นค่ะสิบสิบสองคู่อัน
เอาสุด สุดสิบสองคู่นี่บ่มีหลุดบ่ครับเจรัง
บ่จากงวดก้อนก็งวดที่ก้อนนั่นที่มันออก ไอ้แปดเก้าข้างล่างมันก็เพิ่นก็ให้เก้าแปดเนี่ย
โอ้เลขเลขชุดนี้เป็นเลขล็อกของเจรังหรือว่าเลขมีที่ไปที่มาครับ
อันนี้ของเจ้าของจะเลขคำนวณของเจ้าของ
อ๋อครับผม แต่ว่าเลขไอ้ สุดเด่นนี่ มันใจบนหรือล่างเจรัง
มันใจมันใจบุญค่ะส่วนมากจะมาบุญ
มัน ส่วนมากจะมาบนบ่ ครับผม
บ่มาล่าง แค่ล่างน่ะคือเด่นหกไปเลย ที่ลูกหก
ล่าง ครับผม
ก็ต้องอันนี้ก็ คูณบนล่างไปเลยจ้ะ
ครับ เอาเรียกดังล่างนะครับ เด่นๆก็มีหกสี่หกห้าหกเจ็ดบ่เจรัง
จ้ะ
ครับบน
เด่นสุดก็คือหก หกนี้เพราะมันเขาเขาก็เป็นเลขที่เราเข้าสิบสองชุดนั่น
โอ
มันก็เขาหา
้ ครับเด่นสุดก็คือหกห้าห้าหกนี่เนาะ
อ่าแมนแมน
หกห้าห้าหกกลับไว้พร้อมนะครับ
พอมันมันเข้ากับสิบสองชุด
ครับ
ถ้าเป็นเอ็กมันเข้าน้ำกันเจ็ดแปดอันนี้ก็เข้า
ครับ อันนี้ถือว่าเป็นชุดชุดเต็มให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเบิ่งเนาะชุดสิบสองคู่นี่เนาะ
จ้ะ
ครับชุดเต็มนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็เลือกเบิ่งนะครับ เพราะว่าถ้ามีแนวทางเด็ดๆดังๆมา เอามาเทียบเคียงเบิ่งเลขชุดของเกียร์ล่างได้นะครับ ชุดเด่นนะครับ
อันสมมุติว่างวดหน้าจังสิเขาบ่เข้าเฮาก็ท่าเบิ่งอีกถ้ามันหลุดมันก็บ่เกินงวดงวดเดียวงวดที่สองมันก็มาอีกคือเก่า
ครับผม โอ้เป็นงามอยู่เจียล่างผมก็มักน้ำอยู่ครับ
จ้าเพราะว่าหยังเฮ็ดยามใดนี่มันจะเข้าตลอดเข้าตลอดเลย
เดี๋ยวผมจิ ครับ
อันนี้ตัวนี้
เดี๋ยวผมสิคัดใส่เบิ้งเลขล็อกกีบหาคูของผมมันมีตัวชนจักคู เพราะว่าเลขล็อกกีบหาคูของผมมันก็แม่นนะ
จ้ะ อืม
แต่ว่าล็อกกีบหาคูของผมบ่ติดหาจักตัว
แม่นบ่
ครับบ่ติดหาจักตัว หาบ่มีจักตัวครับเลขล็อกชุดยีบหาคู่
เจ็ดบ่ มีเจ็ดบ่จัน
มีครับ
อ๋อ
หลักเจ็ดนี่มีเบิดทุกตัวหลักหนึ่งก็มีเบิดทุกตัวนะครับ ของ
แต่ว่าหักมีหลักหาแม่นบ่
หลัก ครับบ่มีหลักหาหาบ่ติดจักตัวครับล็อกรอบนี่
จ้ะ เลขเลขมันสิมาอันนี้เลขบ่สูงบ่ต่ำมันสิมากึ่งกลางนี่ล่ะหนูว่า
อ๋อครับ มาอยู่กึ่ง
แต่มากที่สุด คือหาหกหกหาเลย
โอ้
หนูก็บ่
มาหาหก
บ่ต้องคูณ
หาหกหกหาบ่เจรัง
แม่นค่ะแม่นแม่น
โอ
ข้างล่าง
้ ครับผม เอารอบนี้ก็ขอให้โชคหมานเด้อเจรัง
โอ้ยจะ ได้แล้ว
ครับ
เนาะ <laughs> จะได้เล่าพัฒนาบ่ได้ลงมือนี่นะ
โอ้ย ครับเสียดายอยู่ครับเลขเล่าเลขเล่าเจรังบันบ่ลงย่ำใดเขาย่ำนั้นเนาะ
แม่นจ้ะแม่นเก้าหนึ่งตรงๆเลยนะแต่ว่าหนูส่งให้แล้วเลขเล่านั่นน่ะอยู่ในอันนั้นล่ะในไลน์
ครับ โอ้ ครับส่งมาให้ยุ่นบ่ เพื่อบางที่ผมอาจจะลงก็ได้ ครับขอบ
อันเอาเอาไล่ตัวไหนจะไล่ตัวนี้บ่
ไล่ไล่ไอ้นี่เครื่องนี่แหละครับเจรังถ้าเวลาเจรังส่งส่งเลขมาหรือว่าติดต่อกับเซียนนาดีกะ เครื่องนี่แหละครับ
อ๋อเอาขอบคุณหลายๆจ้ะเพราะว่าจะได้ไปธุระดีแล้วเลยโทรมาก่อน
ครับผม ครับขอบคุณหลายๆครับเจรังครับครับขอบคุณหลายๆครับ
ให้เราจะนอนเฮงๆปังๆเด้อ
ครับ ครับสุขภาพแข็งแรงเด้อเจรัง
รัฐบาล สาธุ
ครับผม
อาจารย์ไหนมือใดมาหากันนอนตีจังโทรมาหาหนูเดี๋ยวหนูพาไปหา
ครับผมครับผม
อาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจรังครับ เอาพี่น้อง เอฟ ซี มาแล้วนะครับรัฐบาลไทยเจ๊รังนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับคนกาฬสินธุ์นะครับ ครับบนเด่นหนึ่งเจ็ดห้านะครับ เลขเด่นบนนะครับมีหนึ่งมีเจ็ดมีห้าครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ถ้าไม่มีสามตัวนี้ไม่มีโอกาสถูกนะครับเจรังบอกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับจับคู่ก็มีเจ็ดแปดเจ็ดสี่นะครับเจ็ดแปดเจ็ดสี่สาม สามตัวหนึ่งเจ็ดห้ามานำกันใดนะครับเจรังบอก ล่างเด่นที่หกนะครับ เอาบนบนเด่นเจ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เสี้ยนนาดีลืมวงกลมให้ ครับเด่นที่เจ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ล่างเด่นหกนะครับจับคู่หกสี่หกห้าหกเจ็ดเด่นที่หกห้าครับพี่น้อง เอฟ ซี เด่นหกหาด้วยครับเด้อ เอามาเข้าทางนะครับ ขอต่อเลข วิ่งแม่นๆมานะครับพี่น้องที่เฮาก็มีโอกาส หาหยิบจับลอตเตอรี่ได้มีโอกาสถือรางวัลนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ใส่ให้ไรไว้พี่น้องเฮาให้เห็นชัดเจนนะครับ ครับเลขสามตัวนะครับมีหนึ่งเจ็ดห้าครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาทางช่องก็นำเสนอให้พี่น้องเฮานะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ ครับสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับ ครับส่วนสุดยีบหา สิบสองคู่นะครับ หนึ่งสองสามสี่สี่สามสิบสอง สิบสองคู่นะครับเป็นเลขล็อกนะครับ เลขล็อกของ เจ๊รังนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับถ้าบ่มีในนี้นะครับก็บ่มีโอกาสถืกนะครับ เจ๊รังว่านะครับเนาะสูตรเด่นของเพิ่นมันสิเป็นมา เพิ่นก็มาคัดออกก็มีหกห้าห้าหกติดนะครับพี่น้องซี่ไปกลับพร้อมนะครับ หกเจ็ดเจ็ดหกก็มีนะครับพี่น้องซี่ หกสี่นะครับบ่มี เอา พิจารณาเบิ่งพี่น้อง เอฟ ซี กับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ